นะ <coughs> หรือที่พระเจ้าบอกอานนท์ อานนท์จำไว้นะนี่เป็นความมหัศจรรย์ในจิตพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่งนะคุยกันเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆพระเจ้าก็บอกก็ธรรมดานะแต่บอกอานนท์ให้จำไว้ตถาคตเห็นอะไรเห็นเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นสัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นวิตกหรือสังขารเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปให้จำไว้นะนี่คือความอัศจรรย์ในจิต พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่ง โอ้พระเจ้าอัศจรรย์มากเลยมันไม่ใช่ง่ายๆผู้เป็นสัพพัญญูอัศจรรย์นะ เพราะอะไรเพราะการเห็นสามอย่างนี้มันเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะและพระตถาคตตรัสว่าอย่างไรสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติยิ่งโยมมีสติมากเท่าไหร่วิมุตติยิ่งอยู่ ใกล้เอื้อมมากขึ้นเท่านั้นนะ สติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติ นะ